ยาสามัญประจำคอกนะครับสำหรับ มือใหม่ ที่สนใจการเลี้ยงวัวนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ ยาที่ เรามีความจำเป็นที่จะใช้ ในการเลี้ยงวัวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับพี่น้องครับ ก็อันดับแรกนะครับพี่น้อง หากว่า เรา เลี้ยงวัวในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ จำเป็นและก็สำคัญมากนะครับก็คือปศุสัตว์ประจำอำเภอของตัวเองนะครับ เราต้อง ไปติดต่อแล้วก็ขอคำแนะนำ จากปศุสัตว์ ประจำพื้นที่ของเรานะครับถือว่าเป็นหน้าที่ของเขานะครับพี่น้อง ทีนี้เราได้ความรู้ นะครับ เราก็ทำตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ประจำอำเภอนะครับเขาให้ความรู้แต่ว่าในเรื่องของ ยาฝึกฉีดวัว เพราะว่ามีความจำเป็นมากหาว่าเป็นยาประเภทวัคซีนทางปศุสัตว์เขาก็จะ ให้ความช่วยเหลือได้นะครับตามความจำเป็นหรือตามงบประมาณที่เขามีนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับเราต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็ซื้อเองนะครับพี่น้อง ตอนนี้การซื้อยานะครับ สำหรับเก็บไว้ในคอกวัว อันนี้ประสบการณ์ของผมก็คือ ไม่ค่อยได้ซื้อตามเน็ตเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ผมได้รับคำแนะนำนะครับจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาว่า ยาบางอย่างที่ขายตามเน็ตนะครับ คุณภาพอาจจะเจือจางนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปซื้อตามร้านนะครับ ร้านนั้นก็ต้องเป็นร้านที่มีสัตวแพทย์ นะครับ เป็นเจ้าของร้านนะครับจะได้รับความรู้ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับพี่น้องฉีดให้เป็น ต้องกล้านะครับหาท่านไม่กล้าตรงนี้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับเราต้องกล้านะครับพี่น้อง ทีนี้เรามาดูยาของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะแกะให้พี่น้องดู ว่าเป็น ยาสามัญประจำคอกวัวของเรานะครับ ควรมีนะครับสำหรับมือใหม่มีอะไรบ้างนะครับ หรืออาจจะนอกเหนือจากนี้ท่านก็ซื้อมาได้นะครับ นี่แหละครับอันดับแรกก็ต้องหากระเป๋านะครับต้องเป็นกระเป๋าที่ มี ซิปนะครับไม่มีซิปก็มี ที่เก็บลักษณะนี้นะครับมิดชิดสามารถที่จะรักษาอุณหภูมิให้ยานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันดับแรกเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ สลิงนะครับสำหรับฉีด วัวนะครับผมซื้อไว้2ขนาดนะครับขนาด10 cc กับขนาด20 cc นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สลิง แน่นอนนะครับ ในเมื่อมีสลิงแล้วมันต้องมีเข็มด้วย อันนี้เข็มนี้สำหรับฉีดวัว แล้วผมก็สำหรับฉีดหมาด้วยนะครับพี่น้องสองอย่าง เอามาดู ยาสามัญของเรานะครับ ก็เป็นยาแก้อักเสบนะครับพี่น้องมีความจำเป็นมากนะครับโดยเฉพาะ วัวที่ เป็นโรค lumpy skin นะครับเราต้องมีอันนี้ยาแก้อักเสบนะครับ อันนี้ก็ยาบำรุงนะครับ อีซิลิเนียมนะครับยาบำรุงระบบสืบพันธุ์ นะครับพี่น้อง แล้วก็ คาโตซานนะครับอันนี้คาโตซานก็ฉีดบำรุงเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก AD3E นะครับ อันนี้เฉพาะใน คอกของผมนะครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือยาฆ่าพยาธิ นะพยาธิ นะครับการฉีดก็พี่น้องศึกษาดูนะครับ อันนี้ยาแก้อักเสบนะครับ ตัวยานี้ประเภท เฉพาะเลยนะครับ นี่แหละครับผมก็มีแค่นี้นะครับส่วนที่ใช้ประจำในคอกวัวก็คือ ยา ฆ่าพยาธินะครับพี่น้องแล้วก็ยาบำรุง นะครับตัวนี้แล้วก็ยาแก้อักเสบ นะครับ และข้อสำคัญนะครับสำหรับคอกวัวก็คือกระติกน้ำนะครับต้องมีกระติกน้ำเล็กๆกระติกน้ำตัวนี้นะครับ สำหรับใส่ ยาบางชนิดนะครับที่เราไปซื้อนะครับไปซื้อแล้วต้อง เก็บไว้ในอุณหภูมิที่มีความชื้นตลอดนะครับเช่นพวกวัคซีนวัคซีน lumpy skin นะครับ ครอบครัวของเราก็มีตู้เย็นแล้วนะครับ แต่เวลาเราออกมาในภาคสนามแบบนี้เราก็ต้องใส่กระติกน้ำนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะครับ นี่นะครับในส่วนนี้ มีความจำเป็นมาก แล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะครับเราก็สามารถซื้อไว้นะครับเช่นพวก ยาบำรุงนะครับ แล้วก็ยา โดยเฉพาะยาบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับเราจะใช้ฉีดวัวแม่พันธุ์ นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องมีความจำเป็นมากนะครับ สำหรับยาประจำในคอกวัวนะครับยาเหล่านี้ ข้อสำคัญคือเราพยายามเรียนรู้นะครับจากผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะสัตวแพทย์อำเภอของเรานะครับเราต้องไปสอบถามศึกษาดูในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับยาที่มีความจำเป็นใช้ในคอกวัว นะครับสำหรับคอกวัวสุดาฟาร์มนะครับ ส่วนคอกวัวอื่นๆอาจจะมียาที่ดีกว่านี้ นะครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามสุดาฟาร์มนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยาที่ ใช้ในคอกวัวนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ